เราลงมือทำอะไรลงไปเนี่ยพยายามอย่าคาดหวังเยอะ เพราะว่าถ้ามันคาดหวังแล้วมันจะผิดหวังทำไปเลยทำไปดีไปเหอะทำไปเหอะถ้าไม่ผมสมัยก่อนผมทำงานถามถึงตัวผมนะผมทำ iHAVECPU มา11 ปีใช่ไหมผมไม่ค่อยคาดหวังอะไรนะผมก็ทำงานของผมไป ถ้ามันดีผมจะทำต่อ แต่ถ้าอันไหนที่ผลลัพธ์ที่ไม่ดีอ่ะผมก็ไม่ทำนะครับคือมันคือความล้มเหลวทำอะไรออกไป 10 อย่างสำเร็จ 5 อย่างไม่สำเร็จ 5 อย่าง คุณจะโฟกัสที่ไอ้ไม่สำเร็จ 5 อย่างเหรอให้มันสำเร็จเหรอผมไม่ทำเลยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำต่อไปก็มีแต่เสียเวลา 1 คือเสียเวลา 2 คือมันไม่สำเร็จ 3 คือล้มเหลวก็ไม่ทำ เลิกจบ ถ้าเลือกได้ให้ผมไปจมกับไอ้5อย่างที่มันไม่สำเร็จเหรอเฮ้อไม่ผมก็ไปเอาอีก5อย่างที่มันสำเร็จสิแล้วก็เอาแรงที่เราทำไม่สำเร็จตรงเนี้ยไปเสริมกับแรงที่เราทำสำเร็จอยู่แล้วอีก5อย่างคือเอาไปโถม5อย่างให้มันสำเร็จมากไปกว่าเดิม เราต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนเราก่อนอันดับแรกนะครับหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกเสริมจุดแข็งลบจุดอ่อน พัฒนาจุดแข็งลบจุดอ่อน อันไหนที่เราทำไม่ได้จริงๆยอมมอบยอมซะหรือฝืนต่อก็ได้สักวันหนึ่งอาจจะสำเร็จก็ได้ อนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้วนะครับไม่มีใครรู้อนาคตทั้งสิ้น แต่ว่าผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไม่ว่าทางเรื่องไหนเรื่องหนึ่งก็ตามแต่ อนาคตเราจะดี ดีน้อยดีมากอยู่ที่ปัจจุบัน แต่ไม่แย่แน่นอน อย่างนี้ดีกว่า ถ้าทำปัจจุบันนะคุณแน่ใจว่าคุณขยันน่ะคุณมั่นใจว่าคุณเต็มที่กับงาน หรือว่าเต็มที่กับหน้าที่คุณที่คุณได้รับมอบหมายหรือคุณ assign ขึ้นมา ผมรับประกันเลยอนาคตคุณดี แต่ดีมากดีน้อยมันขึ้นอยู่กับความหนักหน่วงที่คุณทำแต่คุณไม่ล้มเหลวแน่นอน คุณตัดก็ล้มเหลวออกไปได้เลยเว้ยถ้าปัจจุบันคุณรักตัวเองได้มากขึ้นนะครับ